ไม่สายจ้า ทำงานวันแรกห้ามสายเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
ชื่อเอนะคะ เป็นเซลล์ใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีจ้าลูก
สวัสดีจ้า ติดปัญหาตรงไหนสอบถามพวกพี่ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะพี่ แต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะที่ทำงานเดิมก็เป็น top sales อยู่แล้วเนาะ
นั่นไงลูกค้าเดินมาแล้วลองไปคุยดูสิ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ดูเป็นรถรุ่นไหนคะ
ว่าจะมาดูรถเก๋งไว้ใช้งานสักคันนะคะว่าจะซื้อสดเลย
ได้ค่ะคุณลูกค้า ถ้าเป็นคันนี้ลูกค้าสนใจไหมคะ
ก็สนใจอยู่นะแต่ว่าขอเปลี่ยนเซลล์ได้ไหมคะ
พี่ๆคะช่วยไปคุยลูกค้าให้หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าลูกค้าอยากดูรถเก๋งแต่ว่าลูกค้าขอเปลี่ยนเซลล์อะค่ะ
ได้ค่ะ
จะมาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเซลล์อะไรคะสุสาฉันเป็นระดับ top sales ขนาดฉันบริการไม่ดีตรงไหน
โอเคเดี๋ยวพี่เอาคันนี้แหละเดี๋ยวเซ็นเอกสารให้พี่เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อสดเลยอะค่ะ
ได้ค่ะ อืมได้เลยค่ะ
ค่ะ
เซลล์รุ่นใหม่อย่างเธอหรือสู้เซลล์รุ่นใหญ่ตัวแม่อย่างฉัน